อุตสาหกรรมต่างๆ ในปัจจุบันนั้นมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดตั้งแต่ขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงวัตถุดิบ จนถึงการส่งถึงมือลูกค้า นั่นก็คือเรื่องของความมีประสิทธิภาพ โดยการใช้เวลาผ่านกระบวนการขั้นตอนเหล่านั้นให้น้อยที่สุด แต่ต้องออกมามีคุณภาพที่ดีที่สุดด้วย และนี่ก็เป็นสิ่งที่ลูกชายของชนชั้นสูงตระกูลหนึ่งในรัฐเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ต้องการและได้ลงมือปฏิบัติตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ 19 ซึ่งมีผลทำให้อุตสาหกรรมในทุกวันนี้นั้นเป็นอย่างที่พวกเราเห็นกัน ผลนั้นเป็นสิ่งที่เรียกกันทุกวันนี้ว่า Taylorism เฟรเดริก วินสโลว์ เทเลอร์ ผู้ถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญทางด้านประสิทธิภาพคนแรกนั้น
Extraordinary impact of Frederick Winslow Taylor.
เกิดมาในช่วงที่การพัฒนาอุตสาหกรรมได้เดินทางมาได้ในระยะหนึ่งแล้ว ระยะที่มีเครื่องจักรต่างๆ คอยช่วยเหลือแรง งานในการผลิต
At the turn of the century, when the Industrial Revolution hit its stride and was beginning to change everything,
แต่ตัวเขาน่ะเห็นว่า ถึงแม้จะมีเครื่องจักรเหล่า นี้แล้วก็ตาม แรงงานส่วนใหญ่กลับยังยึดติดกับวิถีการทำงานเดิมๆ
Frederick Winslow Taylor became convinced
ซึ่งเขาเห็นว่าเป็น
that one machine could turn America into an economic powerhouse, the stopwatch.
วิถีที่ไร้ประสิทธิภาพเป็นอย่างมาก
Into the factories of the industrial Northeast
เทเลอร์นั้นจึงริเริ่มคิดที่จะเปลี่ยนแปลงการทำงานในโรงงานโดยใช้วิธีที่มาจากวิทยาศาสตร์
and change them.
Machines had already changed the mills of the 19th century, but the workers who ran them
โดยเขาคิด ว่า ถ้าวิทยาศาสตร์ใช้กับอย่างอื่น ได้ มันก็ต้อง ใช้กับการทำงานได้เช่นกัน
clung to the old ways of doing things.
เพราะเราจะ สามารถวิเคราะห์ ตรวจสอบ
Trades were learned literally from watching another laborer.
และ แก้ไขพวกมัน ให้มีประสิทธิภาพขึ้นได้
Workers were paid for piecework. He was born into Philadelphia's Quaker aristocracy.
เทเลอร์เกิดมาในตระกูลที่สูงส่งในรัฐเพนซิลเวเนีย
He was born rich. His father never
ตระกูล ของเขานั้นมีเงินมหาศาลมาก
paid his life.
โดยพ่อของเขานั้นไม่
Taylor was accepted by Harvard, but he did not go.
เคยทำงานสัก วันหนึ่งเลยในชีวิต เทเลอร์นั้นได้รับการเข้า
Instead, he learned about factories,
ศึกษาที่ฮาร์วาร์ดด้วย แต่เขา ไม่ได้ไปเรียนเลย
how to read mechanical drawings,
เขาตัดสินใจที่ จะเรียนรู้เกี่ยวกับโรงงานและเรื่องของอุตสาหกรรม
how to be a machinist. He became a consultant for America's steel industry
เขาเริ่มเรียน รู้ในการอ่านแบบ และเรียนรู้ที่จะเป็นช่างเครื่องจักร
when he convinced the mill owners that he could speed up production.
ต่อมาเทเลอร์ตัดสินใจที่จะโน้มน้าวเจ้าของโรงสีโลหะ ทั่วสหรัฐว่าเ
They worked,
ขาสามารถลดเวลาการผลิตได้
and Taylor learned. And he timed
จนทำให้เขานั้นได้มีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาของอุตสาหกรรม
everything.
เหล็กของอเมริกา
Every job was broken up into tasks, each task timed with an eye to efficiency.
เทเลอร์นั้นได้คอยมอง และได้คอยจับเวลากระบวนการทุกอย่าง งานทุกงานจะถูกแยกออกเป็นส่วนๆที่ชัดเจน และเขาก็จะจัดการพวกมันโดยตั้งมั่นอยู่ในความมีประสิทธิภาพและความเร็วในการผลิต ในสถานที่ที่ทำงานของ
Taylor determined that coal shovels were most efficient lifter exactly 21 and a half pounds.
เทเลอร์นั้น เทเลอร์เห็นว่า คนงานแบก ถ่านนั้นสามารถแบกถ่านอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดเมื่อน้ำ
Then he designed the perfect,
หนักถ่านหนัก 21 ปอนด์ครึ่ง
most efficient shovel and a schedule of how many lifts each worker should do
และนี่ทำให้เขา ออกแบบจอบตักที่เหมาะสมที่สุด และได้ คำนวณว่าในแต่ละ
every minute
นาทีของแต่ละชั่วโมง
every hour,
นั้น
when they should rest.
คนงานควรจะแบกถ่านจำนวนกี่ครั้ง
Productivity soared.
และควรจะได้พักตอนไหน
The workers
ซึ่งนี่ทำให้ ผลผลิตพุ่งกระฉูด
were paid for piecework.
แต่ทว่า
They were loath to work any faster,
เหล่าคนงานกลับเกลียดเขา
lest bosses lower the
He was the first person to come along and say,
หลายคนนั้นได้สันนิษฐานว่า
we can treat
สาเหตุที่คนงานได้เกลียดเทเลอร์นั้น
work as a science
ก็เพราะว่าเขาได้เข้ามาจำกัดเรื่องต่างๆจากที่ไม่เคยมีมาก่อน
mechanical We can analyze it, tear it apart.
เช่น
Taylor's
สภาพแวดล้อมการทำงานเครื่องมือ
based way of doing things, organized efficiency,
และรวมไปถึงร่างกายของคนงาน ด้วย
became central to the conduct of Business in the 20th century.
แต่ตัวเทเลอร์เองนั้นรู้สึกสับสนกับความเกลียดชังที่เขาได้รับ เขานั้นแน่ใจว่าการที่ผลผลิตมากขึ้น ควรจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนงานนั้นมีความสุขขึ้น เพราะมันทำให้พวกเขามีรายได้ดีกว่าเดิม ในปี 1911 ในตอนที่เขาได้เผยแพร่หลักการการจัดการทางวิทยาศาสตร์ของเขานั้น
Couldn't understand the animosity. He thought surely that more productivity would lead to happier workers, including better pay.
ความศรัทธาในคติของเทเลอร์นั้น เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และเพราะจากการ
By 1911, when he published his Principles of Scientific Management,
แบ่งคนงานอย่างชัดเจน และความมุ่งมั่นในเรื่องของเวลาที่รวดเร็วของการผลิตนั้น
the enthusiasm for Taylor's ideas had grown.
เป็น ปัจจัยที่ทำให้เฮนรี่ฟอร์ดผู้ผลิตรถยนต์
In its division of labor and insistence upon speed,
ได้นำหลักการ นี้มาใช้ในสายการผลิตของ โรงงานเขา
Henry Ford's assembly line followed Taylor's principles.
ในตอนนั้น ไม่ว่าจากการทำงานในแขนง ไหนก็ได้เริ่มสัมผัส Taylorism ที่กำลังเข้ามา
Before long, Taylorism was felt everywhere.
เช่น
How to type faster,
วิธีการพิมพ์ดีดให้เร็วขึ้น
how to perform surgery faster.
วิธีการผ่าตัดให้เร็วขึ้น และมาถึงในช่วงปี
By the 1930s, Taylor's ideas of efficiency were even making themselves felt
1930 คติของเท เลอร์นั้นยังได้ถูก ใช้ในห้องครัวของบ้านด้วย
in the family kitchen.
เทเลอร์นั้นได้ค้นพบวิธีที่ดีที่สุดในการทำสิ่งอะไรสักอย่างแล้ว และมันได้กลายเป็น
But organized labor was never happy with Taylor.
แบบอย่างที่อุตสาหกรรมหรือการทำงานแทบทุกอย่าง
Even Hollywood was wondering where it might all lead.
ในศตวรรษ ที่ 21 เดินตามรอยกัน ไม่ว่าจากการผลิตเครื่องจักรใหญ่โตไปจนถึงสิ่งเล็กๆ
Lines which produce our cars, our computers,
เช่นการชงกาแฟ
our PlayStations, even our coffee.
The influence of Frederick W. Taylor.
That would have pleased Taylor.
เฟรเดริก เทเลอร์นั้น เสียชีวิตลงในปี
He never
1915 เมื่อเขาอายุ 59 ปี
came and died
โดยว่ากันว่าสิ่งสุดท้ายที่เขาทำก่อนตายนั้น
59.
ก็คือไข นาฬิกาจับเวลาของเขานั่นเอง
It is said that the last thing he did before he died was wind his watch.